กราบสวัสดีครับ พบพ้อกับผม ลุงโลดนะครับเนาะ ลุงโลด ลุงโลดใส่กับดักหนู เดี๋ยวจะพาไปล่าอยู่ครับผม ใส่กับดักยาวจากพี้ฮอดพุ้นละ แต่ว่าอย่างละสามสี่อันไปครับผม อย่างละสามอันสี่อัน อันนี้หญ้าแม่อ้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวขอมัดหญ้าให้เพิ่นเบิ่งก่อน พอแล้วก็บ่คักใจ สวัสดีครับผม เพื่อนๆ และเอฟซีที่คอยอุดหนุนแล้วก็คอยดูคลิปลุงโลด เป็นกำลังใจให้ลุงโลด ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ ออฟบีเอ็มเคบ่ได้มามื้อนี้ ออฟบีเอ็มเคบ่ได้มา เพิ่นสิเฮ็ดลูกดอกไปยิงปลาตั๊ว เดี๋ยวมัดหญ้าให้แม่อ้อยก่อนเนาะครับเนาะ โตนเพิ่น ผมก็คอยอยู่นำเพิ่นนี่ละ อยู่ใกล้นี่ละ ถ้าบ่ได้เฮ็ดซะเลยก็สิเป็นหง่อยเลยครับผม เพิ่นอยากเฮ็ดออกกำลังกายยามเช้า หนาวมากเลย ผมอยู่ใกล้เขา อยู่ใกล้เขาเนี่ย เย็นหนาวมากๆ เลย เย็น ตอนนี้ยังเป็นเวลาตี 4 ตี 5 ตี 5 อยู่ ตอนนี้ตี 5 อยู่ ไป เดี๋ยวผมจะพาลุย เดินดูกลับด้วยกันกับลุงโลด ไป แต่ว่าผมก็อยากให้กดไลค์กดแชร์ ติดตามคลิปลุงโลดจนจบนะครับเด้อ เพราะว่าออฟบีเอ็มเคบ่ได้มามื้อนี้ ออฟบีเอ็มเคทำลูกดอกอยู่ ลูกดอกเพิ่งเดินทางมาถึง เขาทำเมื่อคืนนี้แหละ วันนี้เขาจะเดินไปยิงปลา ไปเดี่ยวปลาดู เดี่ยวดูว่ามันจะได้ไหม เอฟซีขอร้องมามากเลยเขาบอก ไป ส่วนผมจะเดินทางนี้ ไป ไปเป็นเพื่อนผมด้วยเด้อ ไปเป็นหมู่ผมนำ ไป จังได๋ก็เบิ่งผมให้จบแล้วครับเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ลุงโลด กดซับ กดกระดิ่ง กดตะไคร้ ไป มื้อนี้เฮาก็ลุยกันเลย ขอบพระคุณหลายๆ ชาวเพื่อนๆ และเอฟซีที่เมตตากรุณาลุงโลดเนาะครับ คอยเป็นกำลังใจในการอิหยังอะ การหาอยากหากินในบ้านนอกเฮา บางครั้งก็ดีใจได้หนึ่งไลค์ โอ้ ยังอยู่ครับผม ยัง ยังอยู่ โอเค โอเค อันนี้มันใส่ไว้ได้ ไม่เป็นไร ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวใส่ไว้นี่แล้วครับผม ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป ผมใส่มานี่แล้วครับ นี่ มานี่ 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 นี่ ตัวนี้เป็นรอยเก่า รอยเก่า รอยเก่าตรงนั้น ตรงนี้ไม่รู้ว่ารอยใหม่ไหม ผมว่าน่าฝังดินปานนี้ดอก ไป ครับผม ฟ้าจะสว่างแล้วค่อยๆ กลับมา ค่อยไปทางหน้าก่อนเนาะ ไปเบิ่งเรื่อยๆ ดู น่าจะใส่นะแถวนี้ ผมจะเก็บลวด นี่ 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 ลวด ลวด ลวดนี่ นี่ลวดครับนี่ เก็บลวด ไม่มีปัญหาครับผม เดี๋ยวผมจะกักตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งตรงนี้ มันเป็นเขตของผมอยู่ ผมจะลงมาดูอยู่ แต่ว่าหมาเนี่ยเฮาดูแลรักษาบ่ได้ เดี๋ยวผมก็วางไว้ทางเทิงอยู่ ไป คอยไปเป็นหมู่ผมนะครับเด้อ คอยไปเป็นหมู่ลุงโลดเลยเด้อ อย่าเฝ้าไปทางอื่นทางไกลได้ครับ เบิ่งลุงโลดให้จบนำเนี่ย ไหน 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 ดูสิ นี่ นี่ ขอด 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 นี่ขอดมันอยู่ตรงนี้ นี่ขอดเราแน่นอนเลย ไม่น่าจะพลาดนะ ไหนเนาะ ไหนเนาะ โอ้ นี่ไง โอ้ ยัง ยัง โอเค เอาตรงนี้เลย เหมือนเดิม เหมือนเดิม เออ เหมือนเดิมเลย นี่ คุณดู ทั้งหมูทั้งหมาคุ้ยเขี่ยกันใหญ่เลยเนี่ยนะ ครับผม อย่าลืมเบิ่งลุงโลดให้จบนะครับเด้อ คอยเป็นกำลังใจให้ลุงโลดนะ โอ้ พุ้นละ สิไปนำคันไถนาใหญ่ๆ นี่ละนี่ สิไปนำคันไถนาใหญ่ๆ นี่แหละครับ จังใดก็กดไลค์กดแชร์ให้ลุงโลดนั่นนะครับเด้อ ให้เป็นกำลังใจให้นำแน่ กดเป็นกำลังใจให้ลุงโลดนำแน่ พอได้มีกำลังสร้างคลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้ก็มาลุ้นกันเลยว่าเฮาจะได้จักตัวบ่ เออ ได้จักตัวสองตัวก็ดีนะ เพราะว่าหนูมันมีจริงๆ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะกลัวสัตว์ป่าเหมือนกันกับมันมากไหม บางครั้งมันก็ไม่ออกเลย เป็นสุนัขเป็นแมวเงี้ย มันเล่นกันทั้งวันเลยกลางคืนเลย เออ งูอย่างนี้เยอะ ไป คอยเป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเจอจังๆ จังว่ากันครับผม คลิปนี้คงต้องพักกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมเจอตัวมัน ดูว่าอีหยังก่อนจังว่ากันใหม่ โอ้ นี่อะไร ไอ้ยัน โอ้ ยันบ่ทำงานเลยครับ นี่ครับผม ยันครับผม ยันยังบ่ทำงานเลย ตัวยันนี่ผมจะเอากลับก่อนนะครับเนาะ เพราะยันนี่มันโชว์ เออ มันอาจจะหายได้แบบบ่ได้อันนี้นะครับเนาะ บ่ว่ากันอันนี้ เพราะว่ามันดูดี อาจจะโอเคนะ เดี๋ยวผมจะทำการเก็บกู้ก่อน นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวลากันแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ติดตามลุงโลดให้มันจบเด้อครับเด้อ คอยเป็นกำลังใจให้ลุงโลดนำ ลุงโลดสิบุกไปนี่ละ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป